สมาคมค้าทองคำประกาศราคาทองคำไทยเมื่อเวลา 9:14 น.ที่ผ่านมานะคะซึ่งเพิ่มขึ้นจากเมื่อวานนี้900 บาทค่ะทองคำแท่งมีราคารับซื้อในประเทศอยู่ที่บาทละ 74,900 บาทขายออกบาทละ 75,100 บาทสำหรับทองรูปพรรณ 96.5% รับซื้ออยู่ที่บาทละ 73,404 บาทราคาขายออกอยู่ที่บาทละ 75,900 บาทขณะที่ราคาทองคำตลาดโลกหรือว่า Gold Spot ค่ะอยู่ที่ 5,105 เหรียญสหรัฐต่อออนซ์ค่ะ
โดยรอยเตอร์รายงานว่าราคาทองคำโลกค่ะปรับตัวขึ้นมามากกว่า1% คืนที่ผ่านมาตามเวลาสหรัฐ โดยได้รับแรงหนุนจากตัวเลข GDP สหรัฐที่ออกมาต่ำกว่าคาด ขณะที่นักลงทุนก็อยู่ระหว่างการประเมินผลกระทบจากการประกาศมาตรการขึ้นภาษีศุลกากรทั่วโลกครั้งใหม่ของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ภายหลังจากที่ศาลสูงสหรัฐมีคำตัดสินยกเลิกกำแพงภาษีของผู้นำสหรัฐค่ะ
ราคาทองคำตลาดสปอตหรือว่า Gold Spot ปรับขึ้นร้อยละ 1.5 นะคะมาอยู่ที่ 5,071 ดอลลาร์ต่อออนซ์ขณะที่สัญญาทองคำล่วงหน้าของสหรัฐก็ส่งมอบเดือนเมษายนปิดพุ่งขึ้นร้อยละ 1.7 ที่ 5,080.9 ดอลลาร์ต่อออนซ์ค่ะ นักวิเคราะห์มองว่าทองคำยังอยู่ในช่วงขาขึ้นอย่างต่อเนื่องปัจจัยหนุนหลักเนี่ยมาจากความคาดหวังหรือว่าแนวต้านสำคัญที่หากราคา Gold Spot สามารถยืนเหนือระดับ 5,100 ดอลลาร์ต่อออนซ์ได้มีโอกาสปรับตัวขึ้นตามเทรนด์ใหญ่ต่อไป และปัจจัยหนุนเรื่องของความต้องการสินทรัพย์ปลอดภัยจากความเสี่ยงทางภูมิรัฐศาสตร์ที่เพิ่มสูงขึ้นรวมถึงการคาดการณ์ว่าในปี 2569 นี้อาจเป็นปีที่ราคาทองคำทำจุดสูงสุดใหม่อย่างต่อเนื่องด้วยค่ะ